สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ มื้อนี้พ้อกันอยู่บ้านหยังเกาะ บ้านขนวน
ขนวนนคร
ขนวนนคร ตำบล
กุดกว้าง
กุดกว้าง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นครับ
ไม่ใช่เจิด
ตอนนี้อยู่ จอดกินข้าวกันครับ
ต้องยืนอ่ะ
ถนนเส้น
ให้ดู
ขอนแก่นชุมแพครับ
ไม่
มื้อแลงกะวงหนึ่งวงสองอยู่ใกล้ๆกันครับ วงสองอยู่อำเภอภูเวียง
อยู่ห่างกันประมาณ 30 โลจ้ะ
ห่างกันประมาณ 30 กิโล วงหนึ่งวงสอง โอ้ พนักงานเสิร์ฟมาแล้ว มื้อนี้จอดร้านต้มเล้ง ก๋วยจั๊บ โจ๊ก กำลังขายครับผม
เดี๋ยวไม่ดีเนี่ย ไม่ใช่เสือไม่แท้ พี่ใจผู้เดียว
ตอนนี้เวลา 5 โมงหน่อยๆครับ เอา
ลงมาใจเลยจ้ะ
เอาให้เพิ่นว่างไง มาแล้ว
นี่
สดน้ำร้อน
ขอบคุณค่ะ
แซ่บ จับ
เส้นใหญ่
ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่บ่ เขาเอิ้นหยัง
เส้นก๋วยจั๊บ
มันฮ้อนเด้ ระวังลวกปากเลย ก๋วยจั๊บนี่มันฮ้อนแฮงแท้ ใจเย็นๆก่อน มื้อนี้อยู่ขอนแก่น มื้ออื่นอยู่เลยครับ แล้วก็มาหนองบัวลำภู แล้วก็เป็นงานรับเชิญอยู่ที่จังหวัดอุดรของ
พระเอก
ลำเพลินโชว์
เล้งแซ่บ พี่บอย มาใหม่ เด็กน้อยกับพี่
ช่วงบ่ายๆ บางหันก็มีฝนหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าอยู่หน้างานบ่มีครับ พักอยู่ขอนแก่น เดินทางต่อหนองเรือประมาณ40โลบ่ถึง40ออกมาใกล้เติบละ
ไกลตืบ หมากับแมวไล่เดียวกันไหม
แซ่บบ่แองจี้ คือบ่ซิมก่อนปรุง ต้องชิมก่อนปรุงเด้ โอ้ยฟังพุ่นร้านลาบว่ะ
แต่ว่าต้องเป่าก่อนซิมเด้
ลาบแรง
เพิ่มกลิ่นไง เอาไปโจ๊กนาย
ต้มอันนั้นนะอิหยังเกาะเขาเอิ้นต้มตีนไก่เขาเอิ้นหยังเกาะ ซุปเปอร์บ่
เปิด
เป็นตาแซ่บอยู่นะ
ฮอบอ
เอาแม่ สั่งไปกินอยู่เต็นท์ก็ได้จ้ะ มันมีไข่บ่ล่ะ บ่มีเนาะ
ซุปเปอร์บ่มี
บ่ ซุปเปอร์ สั่งเพิ่นเอาไปไว้กินอยู่
ใส่ถุงเนาะ
เต็นท์ก็ได้จ้ะใส่ถุง
ปกติเรากินเส้นหน่อยกว่านี้เด้พี่
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่18บ่โอ้ยอีกบ่จักมื้อครับ เดี๋ยวฮอดงานกฐินล่ะ
มีบัตรอยู่เด้อ
บัตรก็ น่าจะอีก ประมาณวันที่20น้อยๆก็อาจจะจัก25เนาะ ปิดรับ เพื่อมีตกค้างครับ พี่น้องก็เฝ้า อยากได้บัตรก็ สั่งได้ครับทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ อยากร่วมทำบุญอยากได้บัตรก็ ทักเข้าไปได้เลยครับ คลิปแรกวันนี้ ก่อนไปงาน บ้านขนวนนคร ตำบลกุดกว้าง
แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น อำเภอหนองเรือ สร้างเพิ่นแล้วบ่ซุปเปอร์
สร้างแล้วจ้าพ่อ อยู่หน้างานมีเสือมาขายได้จ้า
โอ้มื้อนี้มีเสือบ่
เนี่ย
มื้อนี้มีเสือครับ ตอนนี้อยู่ ร้านโจ๊ก โจ๊กนายหุย เส้นขอนแก่นชุมแพครับ ฝากพี่น้องติดตามครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เพจก็เป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ บรรยากาศยามค่ำๆครับ กำลัง ตอนนี้ครับ 6 โมงก็มืดเร็วครับ หน้าหนาว เกือบฮอดหน้าหนาวแล้ว มื้อแลงสคริปต์เก่าบ่ โชว์ใหม่เปลี่ยนใหม่แล้วครับ เมื่อคืนนี้พี่น้องหลายคนสิได้เห็น อลังการ ตัวนี้อย่าใส่หลายมันเค็ม ส่วนมากกินก๋วยเตี๋ยวกินหยังซิมบ่ได้ปรุงเลย กินเลยเลย
มันมีคำว่าปรุง บ่ได้ปรุงมันแซ่บ
บ่ บางอันมันก็แซ่บอยู่เด้ แซ่บ เขาปรุงแซ่บมาแล้วนะ
บ่ได้ปรุงมันแซ่บ อันนี้ยังไม่ได้ปรุง ใส่
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เตรียมตัวไปงานแล้ว สวัสดีครับ